สวัสดีทุกคนเนาะมื้อน,นี้เราจะพาเฮ็ดขนมมูนเค้กหรือว่าขนมไหว้พระจันทร์นั่นเองเนาะตัวนี้จะเป็นแบบอบเดอร์เนาะถ้าตัวเป็นอ่าแบบที่ว่าพาร์ตโบ๊ะโดี้อบนะจะเอิ้นสโนว์มูนเค้กแต่ตัวนี้เป็นมูนเค้กแบบอบเนาะคำว่าเบิ้งขันน้นตอนในการเฮ็ดน้ำกันนะเนาะเฮ็ดง่ายๆทุกคนโบนะนะได้ยากเด้อเนาะด่กะยังเองครั้งแรกกันยังแบบออกมาเออพอใช้ได้เนาะอะ่มื้อน,นี้เราจะเฮ็ดใส่ถั่วเนาะใส่รวมถั่วแด่าก็จะซื้อมาแบบนี้เลยเนาะ กองละห้าดอนตัวเป็นถุงวอนาสหันกะสิบสองดอนบริลดจดดอนได้กับโบชือและะ้วกับอัลมอน์เนาะตัวนี้และะ้วก็ผสมมาพัดใส่กับน้ำตาลมะพร้าวน้อยนึงแล้วกะ็ใส่นมข้นหวานเมื่อกี้นี้เนาะก่อนอื่นมดก็คือเขาต้องเอามาซับก่อนเอามาซับให้มันน้อยลงอีกะนะคือคือมันมันญ่โพดตอนใญ่โพดซับกับโบได้ขนาดถึงขนาดให้มันมุนเท่เอาวา่านะ แต่ว่าให้มันเป็นตอนแบบว่าน้อยลงอีกเนาะซับทัวทั้งสามอย่างที่ว่าด้ซื้อมาขนาดอัลมอน์ก็จะซอยบางๆแล้วดัวยกยงเอามาซับซับให้มันน้อยลงอีกนิดนึงนะเนาะพอเวลาปั้นมันค่อยโบซีใส่ซีขวเนาะแล้วหลังจากนั้นเราเฮาก็จะเอามาผัดเนาะมาผัดน,ะดนอยนึงเพื่อให้มันหอมนี่เนาะค่อนข้างเห็ดหลายนอหยนึงเพราะว่าเอาไว้เห็ดใส่ขนมนอื่นเลยเนาะล้วกจะมาผัดไฟกลาง เนาะพัดพัดให้มันออกสีนี่มันสุกละเห็นบอกเหลืองๆอ่อนๆหอมเนาะแล้วหลังจากนั้นดาก็จะมาใส่แป้งเค้กเนาะแป้งเค้กหนึ่งร้อยกรัมลงไปเพื่อให้แบบเวลากลิ่นถั่วมันจะได้แบบว่าเออนุ่มๆแล้วก็มีเนื้อมีอย่างแบบหนะแบบแบกบแข่งกันเป็นพวดประมาณเช่นนะเนาะดาก็จะพัดแป้งกับถั่วให้แป้งซุกแล้วหลังจากนั้นดาก็จะมา ใส่น้ำตาลมะพร้าวอีก50กรนะัมเนาะไผ่มากวานหลกับไส้ไผ่บ่มากวานหลายกับกกบต้องใส่เด้อเนาะทุกคนเพราะว่าหลังจากนั้นเขาจะใส่นมข้นหวานอีกเนาะได้จะใส่นมข้นหวานลงไปพร้อมเนาะหนึ่งกองถ้าเป็นผู้ใดบ่มากวานหลายก็ตัดน้าตาลมะพร้าวออกใส่แต่นมข้นหวานก็พอเนาะประมาณนี้ลหลังจากนั้นก็จะมาพัดให้มันเข้ากันพัดจนนมมันอ่าจากไหนมันมัน แห่งลงน้อยนึงประมาณนี้เนาะพัดย้อนแหละนาะไฟกลางค้นย้อนเนาะแล้วกับผักไว้เนาะเราค่อยมาปั้นเนาะมันจาไนั้นทำมาเห็ดตัวแป้งอันนี้เป็นน้ำเสื่อมเดอ้อเนาะน้ำเสื่อมที่ว่าจะมาเห็ดแป้งตัวแป้งทางนอกหั่นเนาะของบุญเค,ค้กหัน่นตัวนี้ด้าซื้อเอาเป็นกองเลยเนาะด้าจะเอาน้ำเสื่อมแบบกองแบบนี้ผสมกับน้ำผึ้ง เนาะมันจะได้รสชาติออกมาแบบว่าหอมประมาณที่เห็ดเห้ขนมมันหอมเนาะแล้วก็จะใส่น้ำมันดอกทานตะวันหรือว่าน้ำมันเอียงก็ได้น้ำมันสลัดน้ำมันเอียงก็ได้เนาะน้ำมันเวชโบอย่างก็ได้เนาะแล้วก็น้ำด่างเนาะน้ำด่างใส่เครื่องบวงน้ำด่างทามันบวมมีขายแมนเอาเบงกิ้งโซดาผสมกับน้ำห้อนเบงกิ้งโซดาบวงแกงหนึ่งน้ำห้อนสองบวงแกงแล้วให้มันตกตะกอนเป็นน้ำ แล้วค่อยๆเอามาใส่ได้ทุกคนเนาะา้าบุีน้ำด่างเนาะดาบุีน้ำด่างดาก็ได้เหตุแบบนั้นเอาเนาะจากนั้นค้นให้เข้ากันแล้วก็ใส่แป้งเนาะแป้งส่วนที่หนึ่งเนาะสองอห้าสิบกรัมแป้งมันจะมีสองส่วนส่วนที่สองเขาจะไว้ใส่หลังจากที่ว่าเขาหมักแป้งแล้วเนาะอันนี้เขาจะใส่ส่วนที่หนึ่งก่อนแล้วก็ค้นให้มันเข้ากันค้นให้มันเข้ากันย้อนเลยเนาะระยะการพักแป้งของเขานี่ ถ้าแม่ันธุ์แบบอยากเค็ดกินไว้ก็คือ 3, 5, 5สามหาหาชั่วโมงอมดีแทลละมดคืนปืนื่นเศร้ามาคอยมาเห็ดเดินไรเงีย้ยผักแป้งมันเจ็ดให้เนื้อแป้งเฮาแบบว่าแข็งอย่างก็เข้มข้นแล้วก็บแบบแข็งตัวขึ้นน้อยนึงนะประมาณนี้นะเห็ดห้น้ำเสื่อมเข้ากับแป้งเขา้ายังแบบได้ดีเนาะเรียบร้อยแล้วคนเห็นมันเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะได้ก็จะ แล็บแพ็กว้เนาะหนึ่งคืนหนึ่งคืนพอดได้ไดับเราคอยไม้อื่นตื่นเช้ามาล้วค่อยมาเห็ดเพราะว่าบ oh ่หันบ่ไเ้เฝ้าเห็ดกินเนาะประมาณนี้ได้เอาไม้พายมาคนตะล่อมอีกบันนึงย่านว่าทางกล้องมันจะยังมีเศษแป้งเศษอย่างเพื่อความชัวเนาะเรียบร้อยจากมันก็จะออกมาประมาณนี้เน,ะนาะเป็นไผเฝ้าเห็ดกินกะ3สมชั่วโมง ไปตลาดกับมาก่อนขอเขาเฮตุกะหาชั่วโมงเออหรือ่ามืออื่นเคยก็ได้เนาะแลบแพ็กไว้จ้ะปะไวทางนอกปกติด้อโบได้ใส่ตหยกตู้เย็นอย่างเนาะปะไว้ทางนอกธรรมดาเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวหอมมาเบิ่งน้ำกันหลังจากได้พักหนึ่งคืนแล้วแป้งจะเป็นจากไหนนี่เนาะนี่พักหนึ่งคืนแล้วแป้งก็จะเป็นประมาณนี้นเห็นปะ อย่าแคนแคนขึ้นน้อยนึงเนาะแล้วดาก็จะมาใส่แป้งส่วนที่2ก็คือร้อยห้าสิบกรัมนี่แป้งส่วนที่2ที่ว่าสั่งไว้แล้วแล้วก็เอามือคนซาวให้เข้ากันเลยประมาณนี้เนาะเปลี่ยนใส่สามเพระาะว่าโดยแก้มันน้อยแล้วก็คนนวดนวดนวดนย่าละนวดให้มันเข้ากันด้านนวดประมาณห้าหาเจ็ดนาทีบนเดอนวดอยู่ัแหละนวด ใส่ออกมือนวดนวด,นวด,นวดให้มันเข้ากันแล้วถึงจะมาปั้นเป็นก้อนอีกทีหนึ่งเนาะขั้นตอนกันเฮดมูนเค้กนี่มันค่อนข้างแบบละเอียดนะนะค่อนข้างละเอียดแล้วก็บแบบต้องเย็นนะนะตอนอบก็บเย็นผมต้องเหตไฟค่อย,อยหอๆหอมๆนะเออประมาณนี้เนาะหลังจากที่ว่าแป้งอย่งมันเข้ากันแล้ว,ลวก็เอาลงมานวดอยู่พื้นอีกบาทนึงเนาะ ใส่ออกมือนวดน,นวดเห็ดลายเน่เนาะเพราะว่าด้เห็ดแล้วก็บแบ่งไปบ้านมูแน่แบ่งไปบ้านน้องสาวแน่แล้วก็ไว้ให้ลูกๆก,กินส่บอกไว้ให้ลูกๆก,กินแน่ประมาณนี้นะ mm hmm. เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วดก็พักพักแป้งไปอีก30นาทีแล้วค่อยกลับมาสั่งแล้วก็ปั้นเป็นก้อนหลังจาก30นาทีแล้วได้กลับมาสั่งเนาะก้อนละ70กรนะัมเนาะก้อน70กรัมใส่40กรัมประมาณนี้ สัางให้ทอกันนี่เรียบร้อยเนาะใส่อัลมอนด์เนี่ยใส่หมักเผาเนี่ยใส่เผือกเน่เนาะประมาณนี้เวลาห่อก็จะห่อแบบนี้เนาะเพือเพือแป้งเอากะเอาใส่ใส่ทางนั้นแล้วก็บีบบีบปแป้งขึง้นกดกดกดใส่ลงกดใส่ลงแล้วก็บีบบีบปแป้งขึง้นเนาะประมาณนี้ปิดให้มันมิดแล้วก็ลิ้งลิ้งลิง ลี้งๆให้แป้งเนียนๆเนาะถ้าโบนียนเวลาเอาอบแล้วมันจะแตกนะเนาะเดี๋ยวได้ได้ใส่ใส่ให้เบิ่งอีกบัดหนึ่งประมาณนี้เห็นไหกดกดกดให้แป้งมันขึ้นมันขึ้นให้ใส่มันลงลงลงประมาณนี้นะแล้วก็ลิ้งลิ้งล้งล้งให้เป็นก้อนกลมๆเนียนๆเนาะถ้าโบนีนเวลาเอาอบมันมันก็จะแตกใส่มันก็จะฟูดออกมาฮะนะเนาะนี่ประมาณนี้เรียบร้อยเนาะพักไว้พักไว้ใส่พิมพ์ เนาะเดี๋ยวได้เห็ดด้เบิ้งอีกรอบหนึ่งเน,ะนาะเนาะนี่ละกันโฮขึ้นกดกดใส่ลงโฮแป้งขึ้นมาโฮแป้งขึ้นมาโฮแป้งขึ้นมาแบบนี้เนาะได้กะเห็ดโบงามป่าใหญ่ดอกเนาะเพราะว่าด้โบกับบบเมนมืออาะซิเห็ดขายอนะันนี้กะเห็ดกินเห็ดยังไปฮะนะ พออยู่บ้านลาลาพอลื้อฟื้นสูตรที่ได้เฮียนบทเฮียนที่ได้เฮียนมาเส็จเนาะหลังจากนั้นกัญยดใส่พิมพ์กดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะได้เห็ดยเยอะที่สองขนาดได้หันตัวนี้จะเป็นก้อนใหญ่แล้วก็จะมีก้อนกลางอีกต่างหากอันนี้ก็คือเอาเอาแป้งส้วก็ปัดแป้งออกนี่เนาะแล้วก็เห็ดบงงามปันไดนี่อันนี้เป็นก้อนกลางเนาะถ้าตัวใดที่ว่ามันแตกมันมงงามเนาะแล้วก็จะเอามาปั้นปั้นม่ปันป้น,นม,นม่แล้วก็เอากดใส่ พิมพ์กดคืนเนาะเขาเฮ็ดจนกว่าเขาพอใจเห็ดจนกว่าเขาคิดว่าเอ๊ะมันงามแล้วได้แล้วพูดแหละเนาะนี่เนาะตัวน,นี้โบง,งามแล้วก็จะมาปัน้นปั้นปั้นปันแล้วก็ใส่เครื่องใส่พิมพ์ใหม่กดลงใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะได้สบายเลยเนาะถ้ามันตัวใดมันแตกมันอย่างเวลาเขาอบมันก็นจะแบบฟีดออกแตกออกนะดังนั้นมา,มากดกดปั้นใหม่เลยเนาะเออบบตองย่านมาอุ้ยเห็ดยังบบง,งามเธออย่างบ่งามเขาก็มาปั้นใหม่อีกกดลงไปอีกเออจนกว่าเห็นบ่ จนกว่าเฮาพอใจจนกว่ามันบบมีหอยแตกหอยอย่างนะดากระเห็ดใหม่หอบอกก็หลายรอบจนจริงงามแตกกันยังมีบางอันที่ว่ายังยังแตกอยู่หู้ได้ในเวลาที่อบเนาะนี่ประมาณนี้อบครั้งแรกเนาะอันนี้แมนอะ่ออบครั้งแรกห้านาทีแล้วเฮาก็มาทานมีไข่มีน้ำเสื่อมแล้วก็มีน้ำดื่มเนาะเอาใส่ใส่ในนำกันหันนี้อบครั้งแรกแล้วเาก็สีดสีดน้ำใส่บ่ใหแบบว่า มันแห้งเกินไปนะหนามันแห้งเกินไปห้านาทีแล้วได้กลับมาซีดซีีแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่วันนั้นอีกประมาณห้านาทีเนาะได้กลับมาทาทาไข่ลงใส่ทาน้ําทาแล้วก็ไปอบต่อหลังจากนั้นกะอบต่อประมาณสิบนาทีแล้วเก่าออกมาทาอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายทาไข่ทาไข่ทาน้ําเสื่อแล้วกับน้ํเดิมอีกรอบสุดท้ายเนาะแล้วก็เข่าอบแล้วก็แล้วนี่นี่คือแล้วเรียบร้อยเนาะเห็นบอบางอันก็ยังแตกเนาะเห็นบ่แตก ย้ำว่าเดเขาบอเป็นมืออาชีพนะคะบริบดดหารขายเออเอากระห็ดบึงน้ำปันไดเนะกืมพอไปวัดไปวายูคันทีว่าแะ้วกะเนาะลองเหต็ตบึงด้วยทุกคนเนาะอ่าได้กะอ่าลองเห็ดบึงกมก็ถือว่าได้ผลก็ถือว่าอืแซ่บต่างบ้านเอาเขามาตัดบงึงใสความหวานเขาปรับได้เด้อใสอยากใสหน่อยใสยหลายก็ปรับได้อันนี้คือใส่ทัวรรวมเนาะนี่ประมาณนี้นะ ส่วนใส่ที่ปีดอันตัวที่มันแตกมันปีดออกมันใส่หมะกร้ากับใส่เผือกเนาะแสดงว่าบเวิร์กต้องมันใส่ถั่วเนาะถึงจะ work. เวิร์กอีกอย่างนึงได้ลืมเอาไม้จิ้มเวลาก่อนเขาจะเข่าอบเขาจะต้องเอาไม้จิ้มทั้งข้างมันแต่ละน,นั้นลืมค่ะเอาเข่าอบเลย <c oughs> เนาะอ่ะลองเฮ็ดบังเด้ทุกคนจะไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอได้ไเดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะขอบใจหลายๆทุกคนเดี๋ยวเจอกันหม่คลิปหน้าเดอ้อ